สวัสดีค่ะทุกคน อากาศบ้านตัวเล็กวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลย ตัวเล็กก็เลยออกมาเล่นที่ทุ่งนา พามาดูแม่ปลูกต้นหอมแดงจ้า ดูสิคะทุกคน ต้นหอมแดงกำลังเกิด เพราะว่าแม่บอกว่าลองปลูกเล่นๆเผื่อมันเกิด มันก็เกิดจริงๆนั่นแหละค่ะ วันนี้ยายปุ่นก็มาทำแปลงปลูกอีกรอบ แปลงผักก็ไม่ได้ขุดให้มันสวยงามหรอกนะคะ ขุดพอได้ปลูกเนาะ ต้นพริกตรงนี้ก็ยังไม่ตายเลยนะคะ มันก็ยังออกผลเยอะอยู่เหมือนเดิม ขนาดว่าเราเก็บกลับบ้านตั้งหลายรอบแล้วนะคะ มันก็ยังดกอยู่ ต้นพริกนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ให้เราได้กินตลอดทั้งปีเลย ผลมันดกมากๆเลยค่ะ ตรงที่เราปลูกพริกปลูกหอมแดงน่ะ มันเป็นตรงคอกวัวเก่าจ้า มันก็เลยจะอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ ขี้วัวมันก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เราก็เลยไม่ต้องไปเอาขี้วัวมาเพิ่มเนาะ เพราะว่ามันมีเยอะอยู่แล้ว พอยายปุ่นขุดแปลงเสร็จแล้วยายปุ่นก็เอาน้ำมารดเลยค่ะ เพราะว่ายายปุ่นบอกว่าต้องรดน้ำให้ชุ่มก่อนค่อยปลูก ดูบัวรดน้ำของยายปุ่นสีทุลักทุเลไปหน่อย ไม่รู้ว่าหัวมันไปอยู่ที่ไหนนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ยายปุ่นก็เลยต้องใช้มือรองเอาค่ะ มันจะได้ทั่วๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่รองมันก็จะอยู่เป็นก้อนๆแบบนั้นนั่นแหละค่ะ พอรดน้ำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาปลูกหอมแดงกันเลย หอมแดงที่เราปลูกวันนี้มันเป็นลูกหอมแดงเล็กๆเองนะคะ เราไม่ได้เอาลูกใหญ่มาปลูกนะคะ เพราะว่าลูกใหญ่เราเอาไว้กิน ปลูกหอมแดงก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ง่ายนิดเดียว แค่จิ้มจิ้มลงในดินมันก็เกิดแล้วค่ะ ตัวเล็กว่านะดินแถวบ้านตัวเล็กก็ดีนะคะ ปลูกอะไรมันก็เกิดเนาะ เกิดง่ายมากๆเลย แล้วก็ได้กินด้วย อยู่บ้านนอกเราที่ทางมันเยอะนะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้กินหมดเลย ให้แต่ว่าขยันปลูก หอมแดงเราก็ถอนหมดไปวันนั้นนี่เอง ตอนนี้เราก็เริ่มปลูกใหม่แล้ว ลองดูว่ามันจะเกิดไหม เพราะว่าตอนแรกอ่ะยายปุ่นบอกว่าปลูกเล่นๆยังเกิดเลย ต้นมะเขือต้นเล็กต้นนี้ก็กำลังเกิดสวยเลยค่ะ ปลูกไว้แค่นิดเดียวพอเนาะ ถ้าปลูกเยอะเราจะกินไม่ทัน พอมันโตมาแค่ต้นเดียวก็กินไม่ทันแล้วมะเขือเปราะนะ ต้นผักชีตรงนี้ก็เกิดเต็มเลยค่ะ ยายปุ่นหว่านลงไปเล่นๆเกิดมาเป็นกลุ่มเลย ดินมันอุดมสมบูรณ์เนาะ ปลูกยังไงก็ได้กินเนาะ ถ้าเกิดว่ามีหนูเจาะหรือว่าแมลงใต้ดินเจาะมันก็ไม่เกิดเหมือนกันนะคะ ปีนี้แม่ไม่ได้เอาข้าวโพดมาปลูกเนาะ แต่ปีที่แล้วเอาข้าวโพดมาปลูกก็ได้กินเหมือนกันนะคะ แล้วก็เกิดเยอะด้วย ตอนนี้ยายปุ่นก็ปลูกหอมแดงยังไม่เสร็จเลยค่ะ เพราะว่าต้นหอมแดงนะมันเยอะเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าหอมแดงมันเกิดเดี๋ยวตัวเล็กจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ บรรยากาศที่ทุ่งนาวันนี้ก็ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ไม่ร้อนเลย แสงแดดอ่อนๆกำลังดีเลย ต้นมะละกอต้นนี้ก็ลูกดกดก ตัวเล็กเอาไว้รอกินสุกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าต้นนี้ถ้ามันสุกนะอร่อยมากๆเลย ส่วนขนุนของเราก็ลูกเริ่มโตแล้วล่ะค่ะ นี่จ้าใหญ่มากๆแล้ว แต่มันยังไม่แก่เลยนะคะ ตัวเล็กได้กลิ่นดอกขนุนหอมจัง ต้นมะม่วงแก้วขมิ้นของเราก็ลูกใหญ่แล้ว ก็ยังมีทั้งดอกด้วยนะ ลูกเล็กก็มี ลูกใหญ่ก็มีเนาะ แต่ตัวเล็กรู้สึกว่าปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วอะแทบมองไม่เห็นใบเลย เห็นแต่ผล แต่ปีนี้จะว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะ แต่มันไม่สู้ปีที่แล้ว ขนาดริมสระน้ำก็มีดูสิคะห้อยตรงเตงไปเลย ผักบุ้งในสระเนี่ยก็คลุมสระสมิดเลยมองไม่เห็นน้ำเลย ตอนนี้แม่ก็ปลูกหอมแดงเสร็จแล้วจ้า พอปลูกเสร็จแล้วยายปุ่นก็เอาน้ำมารดอีกรอบนึง ว่าไปก็สงสารยายปุ่นอยู่นะ รดน้ำแบบทุลักทุเลมากๆเลยค่ะ ดีนะคะที่มันไม่เยอะ ถ้าเยอะนี่เป็นบ้าแน่ๆเลยกว่าจะรดเสร็จ ที่ตักน้ำเราก็อยู่ในโอ่งเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเปิดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ น้ำก็มีแทบทุกโอ่งเลยนะคะ ในห้องน้ำก็ใช้น้ำใต้ดินนะคะ ปั่นขึ้นมา เพราะว่าพ่อเจาะน้ำบาดาลเนาะ เราก็ใช้แค่โซลาร์เซลล์ปั่นขึ้นมาเลย พอได้อาบได้ใช้แล้วค่ะ อยู่ทุ่งนาสบ สบายๆเอาไว้รดน้ำต้นไม้ใบหญ้าเนาะทุกคนตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังเก็บใบตองอยู่เลยค่ะเพราะว่าเราจะเอาไปทำข้าวต้มมัดนะคะเพราะว่าวันพุธที่จะถึงนี้กินบุญข้าวจี่กันค่ะและเราก็ต้องห่อข้าวต้มมัดเพื่อที่จะไว้วัดด้วยค่ะยายปุ่นก็เลยหาตัดใบตองใบตองมันก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรอกนะคะเพราะว่าลมมันพัดนะใบก็เลยฉีกไปหมดเลยยายปุ่นก็เลยต้องหาอันที่มันดีเยี่ยมที่สุดเลยค่ะไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะไหมคะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะนี่ถ้าตัวเล็กไม่ปิดเสียงไว้นะเสียงลมนะแรงมากๆเลยค่ะคนเตี้ยเนาะเก็บใบตองก็จะยากหน่อยกว่าจะได้แต่ละอันก็ทุลักทุเลพอสมควรครอบครัวตัวเล็กก็ดีนะคะไม่มีเรื่องอะไรให้เดือดร้อนอยู่แบบสบายๆเลยค่ะอยู่แบบพอเพียงนู่นยายปุ่นเดินมาหาตรงนี้อีกแล้วก็ไม่ดูนะคะว่าตัวเองเตี้ยแล้วจะเอาถึงหรือเปล่าล่ะนะด้วยความพยายามของยายปุ่นนะคะแกก็เอาจนถึงนั่นแหละค่ะได้มาอีกแล้วนะคะใบตองได้หลายก้านอยู่หันไปอีกทีฝั่งนี้ตาก้านก็มารดน้ำผักแล้วค่ะแม่ก็เป็นคนปลูกอย่างเดียวคนรดก็อยู่ตรงนี้นี่แหละจ้าแกรดอยู่ก็เป็นหอมแดงรดสุดท้ายแล้วนะคะยังไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าเก็บไปครึ่งนึงแล้วค่ะเหลืออีกครึ่งนึงแล้วตาก้านก็มารดพริกตรงนี้ด้วยนะคะต้นพริกที่ได้กินตลอดทั้งปีแล้วตอนนี้ยายปุ่นก็มามัดหอมแดงอีกแล้วค่ะนี่ก็คือยังไม่หมดนะในห้องน้ำก็ยังมีตั้งเยอะเพราะว่ายายปุ่นบอกว่าในห้องน้ำนะใบมันยังไม่เหี่ยวมันก็เลยยังมัดไม่ได้เนาะแต่ว่าในห้องน้ำนะมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่อันนี้นะก็มีแต่ลูกเล็กๆมัดเอาไปไว้กินเนาะเพราะว่ายายปุ่นนะปลูกหอมแดงไว้เยอะมากๆส่วนมากอ่ะถ้าเรากินไม่ทันมันก็จะเน่านะคะเม็ดมันก็จะรีบๆนี่จ้าตอนนี้ยายปุ่นก็มัดได้อีกแล้วค่ะพวงนึงว่าไปลูกมันก็ใหญ่อยู่เลยนะคะขนาดว่ามันเล็กๆนะยายปุ่นใช้ตอกมัดหอมแดงนะคะตอกนั่นคือยายปุ่นฟันเองเลยนะนี่จ้าหอมแดงของเราก็ได้แล้วจ้าอันนี้มันมีน้อยเนาะมัดเสร็จก็จะได้อยู่ประมาณสี่พวงที่ยายปุ่นเต้นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะตาก้านเปิดเพลงเสียงดังมากอยู่นานะพ่อนอนฟังเพลงสบายเลยค่ะดูสิคะทุกคนหอมแดงใต้เถียงนะตั้งเยอะแยะเลยค่ะยายปุ่นมัดไว้มีตั้งหลายพวงแน่เก็บเอาไว้ปลูกปีหน้ากี่พวงก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าตัวเล็กก็ไม่ได้นับเนาะเดี๋ยวตัวเล็กจะเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นไปบ้านสักหน่อยสักลูกนึงเก็บไปไว้ให้เด็กๆกินค่ะเพราะว่าเด็กๆชอบกินมากๆเลยเดี๋ยวพามาดูตู้ลำโพงตาก้านนะคะดูสิคะเยอะแยะเลยค่ะตอนนี้ก็คือพ่อเปิดเพลงเสียงดังมากๆเลยนะคะแต่แกไม่ได้นอนบนเถียงนานะแกนอนในเต็นท์จ้านี่จ้านอนในเต็นท์ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้านอนบนเถียงนะมันหนาวมากๆแกนอนในเต็นท์นะมันอุ่นดีเห็นกองฟางแล้วนึกถึงสมัยตัวเองเป็นเด็กน้อยเนาะชอบกระโดดบนกองฟางเล่นแบบสนุกไม่รู้จักคันเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเล่นไม่ได้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันคันกว่าเดิมตอนนี้พ่อก็กำลังเขี่ยขี้วัวอยู่ค่ะเขี่ยให้มันกระจายไปทั่วเลยนะคะมันจะได้ไม่เป็นกองๆเนาะคอกวัวมันจะได้แห้งและไม่เฉอะแฉะวัวนี่ข้อราคาถูกมากๆเลยไม่สมกับที่เลี้ยงเหนื่อยเลยค่ะเมื่อไหร่มันจะแพงก็ไม่รู้ดีนะคะหน้านี้เราไม่ต้องหาหญ้าให้มันกินถ้าหน้าทำนาเนี่ยต้องหาหญ้าให้มันกินโคตรเหนื่อยเลยค่ะบรรยากาศที่ท้องทุ่งนาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะอากาศเย็นสบายดีค่ะแล้วตอนนี้ตัวเล็กก็ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วนะคะบ้านตัวเล็กกับนาก็ไม่ได้ไกลกันสักเท่าไหร่เนาะปั่นจักรยานมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะนี่จ้าถึงหมู่บ้านตัวเล็กแล้วตอนนี้ตัวเล็กก็ปั่นจักรยานดันลมนะคะเพราะว่าลมมันดันกันกลับมาเลยค่ะรู้สึกว่าจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าลมมันสู้เรากลับเนาะหมู่บ้านที่น่าอยู่ของเราก็ถึงแล้วนะคะก็เลี้ยวไปทางบ้านตัวเล็กเลยค่ะเพราะว่าบ้านตัวเล็กนะอยู่ใกล้วัดมันดูเหมือนมีแดดเฉยๆนะคะแต่แดดมันไม่ค่อยร้อนเหมาะกับการปั่นจักรยานเล่นที่สุดแล้วล่ะค่ะ นู่นจ้าถึงหน้าวัดแล้วก็ใกล้ถึงบ้านตัวเล็กแล้วนะคะ พอถึงหน้าวัดแล้วเราก็เลี้ยวทางลงไปเลยค่ะ ลงไปในทางน้อยๆของเราเลย นู่นจ้าใกล้ถึงบ้านตัวเล็กแล้ว วันนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันหมดนะคะ บ้านก็เลยดูเงียบเหงา นี่จ้าทุกคนถึงกอไผ่ต้นใหญ่แล้ว ก็ถึงบ้านตัวเล็กแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านตัวเล็กน่ะต้องมีโอ่งตั้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลย มาถึงก็เห็นเจ้าสัตว์สีขานะคะ วิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่ สงสัยมันจะดีใจค่ะที่เห็นเจ้าของมันมาสำหรับวันนี้ตัวเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ